สวัสดีค่ะ วันนี้ Monmai จะมาเล่านิทานเรื่องแม่เป็ดเจไมมาค่ะเพื่อนพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เฮ้ย เมื่อไหร่พี่ไหมจะมาเล่านิทานให้พิมพ์ฟังเนี่ย รอมาห้านาทีละ
Phimfai Phimfai ไปฟังนิทานกันไหม
อ๋อ พี่มาแล้วเหรอ โอเค ไปกัน ตลกดีนะ ที่เห็นแม่ไก่ฟักไข่เป็ด มาฟังเรื่องของแม่เป็ดเจไมมา พัดเดิลดัก ผู้แสนหงุดหงิดเพราะภรรยาชาวนาไม่ยอมให้เธอกกไข่กันเถอะ
คุณรีเบคก้า พัดเดิลดั๊ก พี่สะใภ้ของเธอนั้นเต็มใจทีเดียวที่ปล่อยให้ผู้อื่นฟักไข่ให้ เธอบอกว่าฉันไม่มีความอดทนพอที่จะนั่งกกไข่อยู่ในรังนานตั้ง ยี่สิบแปด วันหรอก เธอเองก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะ เจไมมา เธอคงต้องปล่อยให้ไข่เย็นแน่เลย ฉันอยากกกไข่ของฉันเอง ฉันจะกกเองทั้งหมดเลย jemima puddle duck ร้องกาบกาบ
เธอพยายามซ่อนไข่ของตัวเองไว้ แต่พวกเขาก็เจอจนได้ แล้วเก็บไปเสียทุกที jemima puddle duck เริ่มรู้สึกสิ้นหวัง เธอตัดสินใจไปสร้างรังให้ห่างออกไปจากไร่
บ่ายวันหนึ่งที่เป็นวันอากาศดีของฤดูใบไม้ผลิ เธอก็เริ่มออกเดินทางไปตามเส้นทางเกวียนที่ตัดข้ามเนินเขา เธอเอาผ้าคลุมไหล่พันตัวและใส่หมวกผูกสายรัดใต้คาง
พอขึ้นยอดเนินก็มองเห็นป่าไม้ที่อยู่ไกลออกไป เธอคิดว่าป่านี้ดูเงียบสงบและปลอดภัย
ปกติเจไมมา พัดเดิลดั๊กไม่ค่อยชอบบินนัก เธอวิ่งถลาลงเนินเขาไปสองสามหลาจนผ้าคลุมไหล่ปลิว และแล้วเธอก็กระโดดลอยขึ้นไปในอากาศ เมื่อเริ่มต้นได้ดีอย่างนี้ เธอก็เลยบินได้อย่างสวยงาม เธอบินร่อนเหนือยอดไม้จนกระทั่งมองลงไปเห็นที่โล่งกลางป่า ที่ตรงนั้นต้นไม้ใหญ่น้อยถูกตัดถางจนเตียน
jemima ถลาร่อนลงพื้นค่อนข้างแรง แล้วเริ่มเดินเตาะแตะไปมามองหาที่แห้งๆสะอาดๆและสะดวกสบายเพื่อทำรัง เธอนึกเห็นภาพของตอไม้ใหญ่ท่ามกลางฟอกโกรฟต้นสูงๆ แต่อะไรนั่นเธอประหลาดใจที่พบสุภาพบุรุษแต่งกายโก้หรูนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนตอไม้ เขามีหูแหลมดำและมีหนวดสีทราย ก้าบ jemima puddle duck ร้องทัก เอียงหัวที่ใส่หมวกไปข้างๆ ก้าบ สุภาพบุรุษผู้นั้นเหลือบตาขึ้นเหนือหนังสือพิมพ์ และจ้องดูเจไมมาอย่างสนอกสนใจ คุณนายหลงทางหรือครับ เขาถาม เขามีหางเป็นพวงยาว ซึ่งเขานั่งทับไว้ เพราะบนตอไม้นั้นค่อนข้างชื้น
jemima คิดว่าเขาช่างสุภาพและก็ดูหล่อเหลือเกิน เธออธิบายว่าเธอไม่ได้หลงทาง แต่เธอกำลังพยายามหาสถานที่ทำรังที่แห้งสะอาดและสะดวกสบายต่างหาก
อ้อ เป็นอย่างนั้นหรอกหรือ จริงหรือนี่ สุภาพบุรุษผู้มีหนวดสีทรายพูด ยังคงมองดูเจไมมาอย่างใส่ใจ เขาพับหนังสือพิมพ์สอดเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อคลุม เจไมมาบ่นเรื่องแม่ไก่ที่เจ้ากี้เจ้าการ จริงหรือ น่าสนใจจริงๆ ผมอยากพบกับแม่ไก่ตัวนั้นสักครั้ง จะได้สอนไม่ให้เธอยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่เรื่องรังนั่นน่ะ ไม่ยากหรอก ผมมีขนนกเป็นถุงๆเลยที่โรงไม้ของผม
ไม่หรอกคุณนายที่รัก คุณนายไม่ได้รบกวนหรอก คุณนายจะนั่งอยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่ก็ได้ สุภาพบุรุษหางยาวเป็นพวงบอก เขานำหน้าเจไมมาไปยังบ้านเก่าๆ ดูทึมๆ หลังหนึ่ง กลางดงฟ็อกโกรฟ บ้านสร้างด้วยกิ่งไม้กับหญ้าแห้ง มีถังน้ำแตกๆ สองใบซ้อนกันอยู่แทนปล่องไฟ
ที่นี่เป็นบ้านพักฤดูร้อนของผมเสียดายที่คุณนายไม่ได้เห็นบ้านฤดูหนาวของผม ที่นั่นน่ะสบายมากทีเดียว สุภาพบุรุษผู้มีอัธยาศัยกล่าว หลังบ้านมีโลงไม้เก่าๆทำด้วยลังสบู่ที่จวนจะพังมิพังแหล่ สุภาพบุรุษผู้นั้นเปิดประตูให้เจไมมาเข้าไปดู
ในนั้นมีขนนกมากมายเต็มไปหมด แทบจะทำให้หายใจไม่ออก แต่ขนนกนั้นก็นุ่มน่าสบาย เจไมมา พัดเดิ้ลดั๊กค่อนข้างประหลาดใจที่มาพบขนนกจำนวนมหาศาลเช่นนี้ แต่มันน่าสบายมากทีเดียว และเธอก็สร้างรังได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรเลย
เมื่อเธอออกมาสุภาพบุรุษหนวดสีทรายกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนขอนไม้ อย่างน้อยที่สุดเขาก็กางหนังสือพิมพ์แหละ แต่ในตานั่นซีที่มองสูงเกินหน้าหนังสือพิมพ์ เขาสุภาพเหลือเกิน และทำท่าเหมือนจะเสียใจ ที่ยอมให้เธอกลับบ้านในตอนกลางคืน เขาให้สัญญาว่าจะช่วยดูแลรังของเธอให้จนกว่าเธอจะกลับมาในวันรุ่งขึ้น เขาบอกว่าเขารักไข่และลูกเป็ดมาก เขาภูมิใจทีเดียวที่ได้เห็นรังสวยๆในโรงไม้ของเขา
jemima พัดเดิ้ลดั๊ก มาทุกๆ บ่าย เธอวางไข่เก้าฟองในรังนั้นเป็นไข่ฟองใหญ่สีเขียวอ่อน สุภาพบุรุษสีน้ำตาลแกมแดงผู้นั้นทำท่าชื่นชมไข่เหล่านั้นอย่างมากจนเคยเข้าไปพลิกไข่ไปมาและถึงกับนับจำนวนตอน jemima ไม่อยู่ ในที่สุด jemima ก็บอกเขาว่าเธอตั้งใจจะนั่งกกไข่ในวันรุ่งขึ้น แล้วฉันจะเอาข้าวโพดติดมาด้วยสักถุงหนึ่ง เพื่อจะได้ไม่ต้องทิ้งรังไปจนกว่าไข่จะฟักเป็นตัว ไม่อย่างนั้นไข่จะเย็นหมด jemima ผู้รอบคอบบอก
คุณนายครับ ผมขอร้องเถอะ อย่าต้องเดือดร้อนกับข้าวโพดนั่นเลย ผมจะจัดหาข้าวโอ๊ตให้ แต่ก่อนที่จะเริ่มงานนั่งกกไข่อันแสนน่าเบื่อนี้ ผมตั้งใจจะทำอะไรให้คุณสักอย่าง เรามากินเลี้ยงมื้อเย็นกันสักมื้อเถอะ ผมคงต้องขอให้คุณช่วยเอาผักสมุนไพรจากในไร่มาสักหน่อย จะได้มาทำไข่เจียวอร่อยๆกัน ขอเสจกับไทม์นะ แล้วก็ใบสะระแหน่กับหอมใหญ่สักสองหัว อ้อ ขอพาสลีย์มาด้วย ผมจะจัดหาน้ำมันสำหรับยัดไส้ เอ้อ สำหรับทอดไข่เอง สุภาพบุรุษหนวดสีทรายผู้มีอัธยาศัยบอก jemima พัดเดิ้ลดั๊ก นั้นโง่นัก ไม่สงสัยแม้แต่น้อยเมื่อเขาเอ่ยถึงเสจและหอมใหญ่ เธอเดินไปรอบไร่ใช้ปากเล็มผักสมุนไพรต่างชนิดชิ้นเล็กชิ้นน้อย ซึ่งปกติเป็นผักสมุนไพรสำหรับยัดไส้เป็ดย่าง
แล้วเธอก็เตาะแตะเข้าไปในครัว คาบหอมใหญ่สองหัวออกมาจากตะกร้า เธอจะเอาหอมใหญ่ไปทำอะไร แล้วเธอออกไปไหนตัวเดียวทุกๆ บ่าย jemima puddle duck jemima ค่อนข้างกลัวสุนัขพันธุ์คอลลี่ตัวนี้อยู่แล้ว จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เจ้าคอลลี่รับฟังพร้อมกับเอียงหัวอันเฉลียวฉลาดไปข้างหนึ่ง เขาจะแยกเขี้ยวเมื่อเธอเล่าถึงสุภาพบุรุษหนวดสีทรายผู้แสนสุภาพนั้น
เคปถามเรื่องเกี่ยวกับป่าหลายคำถาม และถามถึงตำแหน่งแห่งที่แน่นอนของบ้านและโลงไม้นั้น แล้วเขาก็จากไป เขาวิ่งเข้าไปที่หมู่บ้านไปหาลูกสุนัขล่าสุนัขจิ้งจอกสองตัว ที่ออกมาเดินเล่นกับคนขายเนื้อ
jemima พัดเดิ้ลดั๊กขึ้นไปตามเส้นทางเกวียนเป็นครั้งสุดท้ายในบ่ายวันแสงแดดจ้า เธอขนถุงห่อผักสมุนไพรและหอมใหญ่สองหัวที่ค่อนข้างหนักทีเดียวมาด้วย เธอบินข้ามป่าและถลาลงตรงข้ามกับบ้านของสุภาพบุรุษหางยาวเป็นพวง
เขากำลังนั่งอยู่บนขอนไม้ สูดอากาศและจ้องมองไปรอบๆป่าอย่างระแวดระวัง พอ jemima บินลงมาเขาก็กระโดดผลุง แวะดูไข่แล้วเข้ามาในบ้านทันทีเลยนะ เอาผักสมุนไพรสำหรับทอดไข่มาด้วยอย่าทะเลถลายล่ะ เขาค่อนข้างรีบร้อน jemima พัดเดิ้ลดั๊กไม่เคยได้ยินเขาพูดจาแบบนั้นเลย เธอรู้สึกแปลกๆ และชักไม่ค่อยสบายใจ
ขณะที่เข้าไปข้างใน เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาหลังโรงไม้ ใครสักคนที่มีจมูกสีดำก้มลงสูดกลิ่นฟุดฟิดใต้ประตู แล้วก็ลั่นกุญแจปิด jemima เริ่มกลัวมากขึ้น
ชั่วขณะ หลังจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงดังน่ากลัว ทั้งเสียงเห่าหอนขู่คำรามร้องดัง ครวญครางและกรีดร้อง และก็ไม่ได้เห็นสุภาพบุรุษหนวดสีน้ำตาลแดงผู้นั้นอีกเลย
แล้วเคปก็เปิดประตูคอกปล่อย jemima พัดเดิ้ลดั๊กออกมา โชคไม่ดีที่ลูกสุนัขถลันเข้าไปแล้วเหยียบไข่แตกหมด ก่อนที่เคปจะห้ามทัน เคปมีรอยถูกกัดที่หู และลูกสุนัขทั้งสองก็เดินโขยกเขยก jemima พัดเดิ้ลดั๊กร้องไห้เพราะเสียดายไข่ขณะได้รับการคุ้มกันกลับบ้าน
ถึงเดือนมิถุนายน เธอก็วางไข่อีกครั้ง คราวนี้ได้รับอนุญาตให้เก็บไว้เองได้ แต่ก็มีไข่เพียงสี่ฟองที่ฟักเป็นตัว jemima พัดเดิ้ลดั๊กบอกว่าคงเป็นเพราะเธอขวัญเสีย แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะเธอนั่งกกไข่ได้ไม่ทนต่างหาก
จบไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องแม่เป็ดเจไมมา พัดเดิ้ลดั๊กค่ะ
สนุกกันไหมคะ
ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Monmai Phimfai สุดป่วนด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ